สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูตีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้นะครับครูตี มีคลิปวิดีโอดีๆมาฝากนักเรียนเหมือนเช่นเคยนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปที่ 7 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบบเก็บข้อมูลและบันทึกด้วยโปรแกรม Excel นะครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์ในการเรียนก่อนนะครับ เตรียมสมุดนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เตรียมดินสอยางลบนะครับ แล้วก็สมาธินะครับในการเรียนวิชานี้ด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับสำรวจข้อมูลนะครับ บริเวณรอบบ้านของนักเรียนเองนะครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนมีความเข้าใจหลักการออกแบบนะครับ แบบสำรวจเก็บข้อมูลพื้นฐานและนำไปใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้อง รู้จักแบบสำรวจเก็บข้อมูลคืออะไรนะครับ แบบสำรวจเก็บข้อมูลก็คือแบบฟอร์มนะครับ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องราวนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยคำนึงถึงวัตถุประสงค์นะครับ ในการสำรวจเป็นสำคัญ อาจได้มาจากการสำรวจนะครับ การบันทึกผล การสังเกต แล้วนำผลเหล่านั้นนะครับ มาสรุปโดยจำแนกตามลักษณะการสำรวจนะครับ แล้วนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของกราฟนะครับ กราฟแท่ง กราฟวงกลม นะครับ กราฟเส้น กราฟเรดาร์ เป็นต้นครับ นักเรียนบางคนสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบสำรวจข้อมูล การทำแบบสำรวจข้อมูลก็คือเพื่อสำรวจสภาพจริงของข้อมูลที่ได้นะครับ โดยใช้แบบสำรวจนะครับ ไปตอบคำถามอย่างมีเหตุมีผล โดยมีคำอธิบายประกอบคำตอบซึ่งผ่านการสรุปตามหลักเกณฑ์ในรูปแบบต่างๆ ก็คือการ มีแบบสำรวจเนี่ยก็เป็นหลักฐานนะครับในการสำรวจเป็นเอกสารยืนยันว่าเราไปสำรวจมาจริงนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ รูปแบบของการสำรวจข้อมูลนะครับ มีอยู่ 3 แบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1. สำรวจตามสภาพจริงของข้อมูล อาจจะสังเกตติดตามนะครับ 2. สอบถามจากผู้ที่เกี่ยวข้องทางตรงก็ได้หรือทางอ้อมก็ได้นะครับ ทางตรงก็คือเดินไปสัมภาษณ์นะครับ ผู้รู้หรือนักวิชาการนะครับ ทางอ้อมก็อาจจะใช้แบบสอบถามหรือแบบสำรวจนะครับ แจกไปยัง กลุ่มบุคคลหรือกลุ่ม ประเภทของบุคคลต่างๆนะครับ แล้วก็สำรวจข้อมูลออกมานะครับ 3. รวบรวมความถี่ก็คือบันทึกการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวนะครับ การออกแบบสำรวจข้อมูลนะครับ มีอยู่ 3 องค์ประกอบหลักๆนะครับ ก็คือ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ 2. กำหนดวิธีการสำรวจ และ 3 ก็คือขั้นตอนการดำเนินการนั่นเองครับ เรามาดูองค์ประกอบแรกก็คือกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ คือต้องการทราบอะไรนะครับ การกำหนดวัตถุประสงค์ข้อมูลที่ต้องการนะครับ ระบุให้ชัดเจนในการสำรวจ เช่น เราจะสำรวจด้านปริมาณ แหล่งที่พบ จำแนกออกมาให้ชัดเจน อันนี้จะเป็นแบบตัวอย่างแบบสำรวจสิ่งมีชีวิตที่มีปีกนะครับ ในโรงเรียนสุภลักษณ์ด่านช้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือรายการนะครับ ปริมาณนะครับ แล้วก็แหล่งที่พบ นะครับ รายการที่เราจะสำรวจก็มีผีเสื้อนะครับ นก ด้วง แมลงปอนะครับ ช่องต่อมาก็คือปริมาณ ปริมาณก็คือเราก็ใส่จำนวน ของ ประเภทของสัตว์นะครับ สิ่งมีชีวิตที่มีปีกนะครับ แต่ละประเภทลงไปนะครับ แหล่งที่พบ แหล่งที่พบเนี่ยเราอาจจะใส่แหล่งที่พบ พบด้านหลังโรงเรียน พุ่มไม้ ทางเดิน เป็นต้นนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ องค์ประกอบที่2ก็คือกำหนดวิธีการสำรวจ อันดับแรกก็คือคำนึงก่อนนะครับ ว่าการเข้าถึงกลุ่มตัวอย่างยากหรือง่ายนะครับ 2. วิธีการเลือกตัวอย่าง กระจายหรือความถี่นะครับ กระจายในที่นี้ก็คือกระจาย รูปแบบการกระจายก็คือกระจายการสำรวจนะครับ หรือความถี่ มีเยอะไหม หรือว่ามีกระจายประปรายตามปริมาณที่พบเจอนะครับ จำนวนหน่วยของตัวอย่างนะครับ ก็ใส่ลงไปด้วย เป็นอัน เป็นชิ้น เป็นก้อนนะครับ หรือ เป็นด้าม เป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่กลุ่มตัวอย่างที่เราสำรวจนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำหนดหน้าที่ของทีมงานนะครับ ก็คือการแบ่งงานนะครับ ในการสำรวจนะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับ อาจจะสำรวจกันเป็นทีมหรือแบ่งออก เป็นรายบุคคลออกไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆ ก็แล้วแต่รูปแบบการสำรวจของผู้ที่จะสำรวจข้อมูลนั่นเองครับ องค์ประกอบที่3นะครับ กำหนดวิธีการสำรวจเก็บข้อมูลนะครับ มีอยู่4หัวข้อนะครับ แบ่งออกเป็น4หัวข้อย่อยนะครับ1ก็คือรูปแบบวิธีการในการเก็บข้อมูล อาจจะใช้การสัมภาษณ์ การจดบันทึก การสังเกตนะครับ หัวข้อย่อยอันที่2ก็คือระยะเวลาในการสำรวจเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็งบประมาณที่ใช้นะครับ3ก็คือจำนวนพนักงานนะครับ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ว่าใครทำอะไรบ้าง มีการแบ่งหน้าที่การทำงาน การสำรวจข้อมูลอย่างชัดเจน 4 คุณภาพที่ได้จากข้อมูลครับ อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ เป็นชนิดก็ได้ หรือประเภทของข้อมูล ก็แล้วแต่ผู้สำรวจผู้เก็บข้อมูลนะครับ องค์ประกอบอันสุดท้ายนะครับ องค์ประกอบที่4ก็คือขั้นตอนการประมวลผลนะครับ ก็จะแบ่งเป็น4หัวข้อย่อยเหมือนกัน ก็คือระยะเวลาและงบประมาณในการดำเนินการ ว่าใช้ระยะเวลาในการ ดำเนินการกี่วันนะครับ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์และโปรแกรมเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ ใช้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานกี่คนนะครับ แล้วก็คุณภาพของการประมวลผลนะครับ ว่า ได้การประมวลผลที่ ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือไหม หรือว่าได้ข้อมูลที่ชัดเจนหรือไม่นะครับ เมื่อนักเรียนรู้จักขั้นตอนและวิธีการนะครับ องค์ประกอบทั้ง4ขั้นตอนแล้วนะครับ คราวนี้นักเรียนจะต้องกำหนดการทำงานนะครับ อันแรกคือกำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับ มีอยู่3หัวข้อนะครับ 1ก็คือเตรียมงานครูตีกำหนด ระยะเวลานะครับ คือวันที่1มิถุนายน64นะครับ 2คือการปฏิบัติงานครับสำรวจ เริ่มนะครับ วันที่2มิถุนายน64นะครับ 3การประมวลผลและรายงานผลนะครับ เริ่มวันที่3มิถุนายนนะครับ64เมื่อนักเรียนกำหนดระยะเวลาในการทำงานเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูหัวข้อต่อมาก็คืองบประมาณในการเก็บข้อมูลนะครับ เขาบอกว่าการจัดการออกแบบสำรวจที่ดีนะครับ ต้องจัดกระบวนการทั้งหมดภายใต้งบประมาณที่จำกัดนะครับ และใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ อันนี้มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ในการใช้งบประมาณนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเตรียมงาน อันนี้ครูตีใช้งบประมาณ 2 บาทนะครับ เกี่ยวกับค่ากระดาษสำรวจนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการปฏิบัติงานนะครับสำรวจนะครับ ครูตีใช้งบประมาณ 10 บาท เกี่ยวกับค่าน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 คือการประมวลผลและรายงานผลนะครับ งบประมาณใช้ 20 บาทครับ เกี่ยวกับค่ากระดาษพิมพ์นะครับ ตัวอย่างการวางแผนการสำรวจเก็บข้อมูลนะครับ ครูตีแบ่งเป็นหัวข้อกับรายละเอียดนะครับ หัวข้อก็จะมี what นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ รายละเอียดนี้มีอยู่ 1 หัวข้อนะครับ 1 ข้อนะครับ ก็คือต้องการสำรวจสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่มีปีกในโรงเรียนศุภรักษ์ด่านช้างนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือ how นะครับ อย่างไรนะครับ ก็ รายละเอียดก็คือการออกแบบแบบสำรวจนะครับ ก็จะประกอบด้วยชื่อจำนวนสถานที่พบนะครับ สังเกตแล้วก็จดบันทึกนะครับ ต่อมาก็คือ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นตัวเลขหรือสถานที่ก็ได้นะครับ และอันที่ 4 ก็คือวิเคราะห์ หรือเผยแพร่ข้อมูลนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ แล้วก็ทำเป็นแผนภูมิกราฟขึ้นมานะครับ when เมื่อไหร่นะครับ ระยะเวลาการปฏิบัติงานของครูตีใช้เวลา 3 วันนะครับ แล้ว how much ก็คืองบประมาณใช้งบประมาณทั้งหมด 32 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ ร่างรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการวางแผนนะครับ ในการสำรวจข้อมูลของครูตีในครั้งนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้นักเรียนวางแผนการสำรวจนะครับ การเก็บข้อมูลตามแบบฟอร์มที่กำหนดให้นะครับ ให้นักเรียนเป็นผู้กำหนดนะครับ รายละเอียดการสำรวจเองทั้งหมดนะครับ อันนี้ให้นักเรียนนะครับทำลงในสมุดนะครับ เดี๋ยวครูตีจะมีตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับ แบบฟอร์มในการเก็บข้อมูลนะครับ ตัวอย่างแบบฟอร์มการวางแผนการสำรวจการเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นักเรียนก็ ตีเส้นนะครับ แบ่งเป็น2ช่องนะครับ แล้วก็ทำตามแบบฟอร์มที่ครูตีให้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หัวข้อจะประกอบด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะประกอบด้วย what วัตถุประสงค์นะครับ how อย่างไรนะครับ when เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ how much งบประมาณที่ใช้นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็ดูตัวอย่างนะครับ แบบฟอร์มที่ครูตีทำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ ลองเอามาปรับแก้เป็นของนักเรียนเองนะครับ เมื่อนักเรียนวางแผนการสำรวจเก็บข้อมูลตามแบบฟอร์มที่ให้แล้วนะครับ นักเรียนต้องดำเนินการสำรวจจริงนะครับ เน้นว่าต้องสำรวจจริงแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับ จริงเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการทำงานในโปรแกรม Microsoft Excel ในคลิปต่อไปนะครับ ก็คือเน้นย้ำว่านักเรียนจะต้องสำรวจนะครับ พื้นที่สำรวจก็บริเวณรอบบ้านของนักเรียนเอง หรือว่าจะเป็น ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่นักเรียนสนใจหรืออยากจะสำรวจนะครับ ก็สามารถสำรวจได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้อมูลนะครับ ก็ครูตีเน้นย้ำเลยว่าจะเอาข้อมูลเนี่ยให้สำรวจจริง แล้วก็เก็บข้อมูลจริง เพราะว่าเราจะเอาข้อมูลเนี้ย มาเก็บนะครับ มาทำงานในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ในคลิปหน้านะครับเพราะคลิปหน้าเนี่ย ครูตีจะให้พวกเราเนี่ย เอาข้อมูลมาลงในโปรแกรม Excel แล้ว แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่สำรวจนะครับ ไม่ออกไปสำรวจหรือเก็บข้อมูลนะครับ นักเรียนก็จะไม่มีงานทำ ชิ้นงานทำนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ให้นักเรียนออกไปสำรวจด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ